ในยุคนั้นแม้องค์สมเด็จพระชินสีห์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว แต่พระพุทธศาสนา ยังคงรุ่งเรืองอยู่ ห่างออกไปไม่ไกลนักจากเรือนของบิดามารดา มีอารามแห่งหนึ่ง ซึ่งมีพระภิกษุสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดี ประพฤติชอบ เป็นเนื้อนาบุญให้กับชาวเมือง จึงเป็นโอกาสให้เราได้ไปสั่งสมบุญยังอารามแห่งนั้นเป็นประจำ และบุญที่ทำอย่างสม่ำเสมอก็คือ การได้ถวายน้ำฉันน้ำใช้ แด่พระภิกษุสงฆ์อยู่เนืองนิด ด้วยอานิสงส์นี้จึงกลายมาเป็นแหวนวชิระมณีวารีบุญวงนี้ เจ้าลองดูซิว่าแหวนวงนี้มีลักษณะเหมือนกับอะไร
ข้าแต่แม่เจ้าผู้เป็นนายหญิงของข้า ดิฉันว่า มันเหมือนเปลวเพลิงนะเจ้าคะ แม่เจ้าคงจะทำบุญถวายเปลวประทีปละกระมังเจ้าคะ
<laughs> ถูกแล้วจ้ะ เจ้าเนี่ยเก่งสมกับเป็นบริวารที่เกิดด้วยบุญแห่งข้าจริงเชียว ปทีปะรัตนมณีสิริธรรมรงค์วงนี้ เกิดจากบุญที่เราได้ถวายโคมประทีปบูชาพระมหาเจดีย์ มุ่งตรงต่อพระพุทธองค์ด้วยใจที่เลื่อมใสศรัทธา ซึ่งพระอารามแห่งนั้นจะจัดให้มีพิธีถวายประทีปเป็นพุทธบูชาอยู่เป็นประจำ ทุกครั้งที่มีงานถวายประทีปผู้คนจะมาร่วมบุญกันมากมาย แม้แต่ชาวเมืองอื่นก็ยังยอมเดินทางไกลเพื่อมาร่วมงานบุญนี้
ข้าแต่นายหญิงผู้เป็นเจ้าชีวิตของบ่าวเจ้าขา แล้วแหวนสองวงนี้ล่ะเจ้าคะ ผู้มีปัญญาน้อยอย่างบ่าว ดูรูปทรงไม่ออกเลยว่าเกิดจากผลบุญอะไร
แหวนวงนี้มีชื่อว่านีลมณีสิริธรรมรงค์เกิดจากผลบุญที่เราได้สร้างมหาวิหารเพื่อเป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อของพระอริยสาวกให้มหาชนได้กราบไหว้บูชา และยังใช้เป็นสถานที่บำเพ็ญเพียรภาวนาอีกด้วยนะจ๊ะ ส่วนแหวนวงนี้นีลวิเชียรชัยมงกุฎธรรมรงค์ก็เกิดจากอานิสงส์แห่งการสร้างพระวิหารอีกเช่นกัน แต่เป็นพระวิหารสำหรับให้หมู่สงฆ์ใช้เป็นสถานที่สาธยายมนต์ หรือในบางครั้งก็ใช้เป็นที่เทศสอนธรรมะให้กับหมู่ชนที่มาฟังธรรมการสร้างถาวรวัตถุให้ภิกษุสงฆ์ได้ใช้บำเพ็ญสมณกิจ มีอานิสงส์มากมายนัก พวกเจ้าจงดูทิพยวิมานของเรา ว่ามีความวิจิตรการตาน่ารื่นรมเพียงใด เป็นผลบุญใหญ่จากการสร้างพระวิหารถวายไว้ในพระพุทธศาสนา ส่วนแหวนสองวงนี้เป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งแห่งผลบุญจากการสร้างพระวิหารของเรา วนบุปผามหาธรรมรงค์แหวนดอกกล้วยไม้ เราเห็นแหวนวงนี้ที่ไรก็จะปลื้มใจในบุญทุกครั้ง เพราะในสมัยที่เรายังเป็นมนุษย์เราชื่นชอบดอกกล้วยไม้มาก ทุกครั้งที่เราพร้อมด้วยบิดามารดานำภัตตาหารไปถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ เราก็จะนำดอกกล้วยไม้ไปถวายเป็นบริวารด้วยทุกครั้ง ไม่เพียงแค่นั้นนะ เรายังนำพันไม้ชนิดนี้ไปปลูกเพื่อสร้างความสวยงามเจริญตาเจริญใจ ให้แก่ผู้อื่นที่มาสั่งสมบุญด้วย
ความงามของสิริทิพยสมบัติแห่งแม่เจ้า ไม่เพียงแต่เจริญตาเท่านั้น ยังเจริญใจอีกด้วยนะเจ้าคะ แหวนทุกวงช่างเหมาะสมกับนิ้วอันเรียวงามของแม่เจ้า ผู้เป็นเทพนารี เปี่ยมด้วยบุญญามากเลยเจ้าค่ะ แล้วเวลานี้ แม่เจ้าผู้เป็นทั้งหมดของชีวิตบ่าว จะเปลี่ยนใส่วงไหน ขอโปรดบัญชาเถิดเจ้าค่ะ แม่เจ้าลองสวมวงนี้ดูสิเจ้าคะ
แหวนวงนี้มีชื่อว่าบุษยรัตน์อันนธรรมรงค์ เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นประจักษ์พยานถึงผลบุญอันประณีตที่เราได้ทำไว้ เมล็ดข้าวทุกเม็ดที่เราบรรจงถวายแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร เป็นเม็ดข้าวที่เลือกสรรจากพันธุ์ข้าวชั้นเลิศ น้อมถวายเป็นภัตตาหารแด่เนื้อนาบุญ ทั้งก่อนถวายขณะถวาย ใจของเราปลื้มปิติในบุญทุกขณะจิต และแม้บัดนี้ นึกถึงครั้งใด เราก็ยิ่งเบิกบานใจ เพราะบุญนั้นได้ส่งผลดลบันดาล เกิดเป็นทิพยสมบัติอันประณีต เป็นที่ประจักษ์แจ้งแก่เราแล้วทุกประการ
แล้วแหวนมาลีสีแดงวงนี้ล่ะเจ้าคะ แม่นายของบ่าวได้บำเพ็ญบุญอันใดไว้หรือเจ้าคะ
นี่คือบุปผาคตะธรรมรงค์ หัวแหวนเป็นรูปดอกไม้สีแดง ทั้งยังมีผีเสื้อที่นิรมิตด้วยบุญยรัตนชาติ เป็นเครื่องเตือนใจ ให้เราระลึกถึงอานิสงส์ที่เราได้นำดอกไม้กระถางนานาพันธุ์ไปร่วมถวายแด่พระอาราม ไว้ใช้ประดับตกแต่ง เวลามีงานบุญต่างๆ พวกเจ้าจงดูแหวนวงนี้สิ รัตนเกศรวชิระธรรมรงค์วงนี้ เป็นเครื่องยืนยันว่า ความดีที่บุคคลได้กระทำไว้ ไม่เคยไร้ผล แหวนวงนี้เกิดจากผลบุญที่เราและสหาย ร่วมกันนำเกสรดอกไม้ จากพันไม้หอมชนิดต่างๆ มาคลุกเคล้ากับเครื่องหอม เพื่อทำเป็นดอกไม้หอม แล้วนำไปไว้ในอุโบสถ ถวายแด่หมู่สงฆ์ ในเวลาที่ท่านลงทบทวนปาติโมกข์ทุก15 ค่ำ และในวันธรรมสวนะ จะมีสาธุชนมาฟังธรรมกันเป็นจำนวนมาก เราก็จะทำดอกไม้หอมไปวางไว้ในพระวิหาร เพื่อเป็นการบูชาธรรม แด่พระอาจารย์ที่มาแสดงธรรม และให้กลิ่นหอมชื่นใจ แก่สาธุชนที่มาฟังธรรมด้วยนะจ๊ะ พวกเจ้าก็ประจักษ์แจ้งด้วยตนเองอยู่ใช่ไหมจ๊ะ ว่านอกจากแหวนวงนี้แล้ว ทิพยวิมานของเราจะอบอวลไปด้วยสุคันธาทิพย์ อันเกิดจากไม้ดอกทั้งหลายตลอดเวลา
เป็นเช่นนั้นจริงๆเจ้าค่ะ แม้นรัศมีของนายแม่ ก็ยังมีสุคันธาทิพย์ฟุ้งออกมารอบวรสิริทิพยกายด้วยนะเจ้าค่ะ เอ เหนือหัวของบ่าวเจ้าขา แล้วน้ำพุน้ำตกที่รินไหลสายน้ำอันใสเย็นในสวนสวรรค์นั้นล่ะเจ้าคะ เกิดจากผลบุญอะไร
เจ้าเนี่ยช่างซักถามเหมือนกันนะ น้ำพุน้ำตกนั่นน่ะ เกิดจากบุญที่เราร่วมกับมหาชนสร้างน้ำพุไว้ในสระน้ำและสร้างน้ำตกจำลองในที่ไม่ไกลจากหอฉันภัตตาหาร เพื่อให้ความชุ่มเย็นและช่วยดับร้อนในฤดูเหมัน แล้วแหวนวงนี้อัมพุทิพย์ธรรมรงค์ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เกิดจากผลบุญที่เราได้ร่วมสร้างน้ำพุไว้ในพระอาราม เอ ณ เพลานี้ในโลกมนุษย์เป็นฤดูกาลอะไรกันนะ
เหมันตฤดูเจ้าค่ะ แม่เจ้าเจ้าขา
ถ้าเช่นนั้น ลูกหลานและหมู่ญาติของเราก็มีบุญญาลาภได้ถวายผ้าไตรจีวรอีกแล้วสิเนี่ย แหม เรารู้สึกเสียดายโอกาสที่มิได้อยู่ร่วมถวายผ้าไตรจีวรกับหมู่ญาติของเราจังเลย เพราะว่าเมื่อถึงฤดูกาลเหมันทีไร จะมีกุลบุตรเข้ามาบวชเป็นพระภิกษุ ศึกษาพระธรรมวินัยเป็นจำนวนมาก เราก็ได้มีโอกาสร่วมถวายผ้าไตรจีวรอยู่หลายครา แต่ณเพลานี้ เรามีเพียงวัฏฐาพรทิพย์ธรรมรงค์วงนี้ ไว้คอยระลึกถึงบุญ แห่งการถวายผ้าไตรจีวรเท่านั้นเอง
นายหญิงเทวีเจ้าของบ่าวเจ้าขา ยังมีทิพย์ธรรมรงค์ซึ่งเกิดจากผลบุญที่แม่เจ้าได้กระทำไว้ดีแล้ว ให้แม่เจ้าปลื้มในบุญอีกมากมายทีเดียวนะเจ้าคะ แม่เจ้าผู้เป็นเจ้าชีวิตของบ่าว ปรารถนาจะใส่วงไหนอีกดีละเจ้าคะ ขอโปรดบัญชาเถิดเจ้าค่ะ แม่เจ้าจะลองสวมวงนี้ดูไหมเจ้าคะโอ้แม่นายผู้เป็นที่รักยิ่งของบ่าวเจ้าขา แม่นายของบ่าวเป็นผู้ที่มีสิริทิพยสมบัติอันโอฬารยิ่ง ยากที่จะหาใครทัดเทียมได้นะเจ้าคะ
เจ้าอย่าเอาเมล็ดพันธุ์ผักกาดไปเทียบเท่ากับเขาพระสุเมรุเลย อย่าเอาหยดน้ำค้างไปเทียบกับสีทันดรมหาสมุทร สมบัติเราเป็นเพียงแค่ฝุ่นธุลีในท้องจักรวาล เมื่อเปรียบกับทิพยสมบัติอันโอฬารยิ่งของเหล่าเทพเจ้าและเทพเทวีชั้นสูงอื่นในดาวดึงส์เทวโลกนี้ เจ้าเกิดมาด้วยบุญของเรา เจ้าจึงคิดว่าสมบัติที่เจ้าเห็นในวิมานของเรานั้นเลิศโอฬาร เห็นปานนี้ ข้าแม้นจะมีปิติในการชมสิริทิพยสมบัติมากปานใด แต่มันก็เป็นแค่เพียงเหมือนทิพวารี ในสุวรรณภาชนะเพียงกึ่งหนึ่ง เจ้าจงสำเนียกว่าวิมานแห่งเราเป็นเพียงวิมานหลังน้อยๆ ในปัจจันตเขตในดาวดึงส์ประเทศนี้
แม้นเทพเทวีเจ้าของบ่าวจะเปรียบตนเป็นเพียงเมล็ดพันธุ์ผักกาด หยดน้ำค้าง หรือฝุ่นธุลี แต่บ่าวก็มีแม่เจ้าอยู่เหนือเศียรเกล้า อยู่เต็มดวงหทัย และเป็นทั้งหมดของชีวิตนะเจ้าคะ
เจ้าจะกล่าวเช่นนั้นก็ได้ พระทิพยสมบัติที่เจ้าเห็นนั้น เกิดจากบุญที่เราได้ร่วมทำกับสหายและหมู่ญาติ ที่เขามักจะมาชวนให้เราได้ร่วมทำ และเราก็ได้ทำไปตามกำลังของเรา ทำไปเพียงสักแต่ว่าทำ ทำบ้างไม่ทำบ้าง ไม่มีความสม่ำเสมอ แม้ในบางครั้ง สหายของเราจะมาแจ้งข่าวบุญ เล่าถึงอานิสงส์ต่างๆนานา และชักชวนให้ร่วมบุญ เราก็จะยังไม่ทำในทันที ยังมีความลังเล คอยดูเวลาและสภาวะอารมณ์ ว่าจะพร้อมทำหรือไม่ ทิพยสมบัติของเราจึงมีเพียงแค่นี้ นี่ถ้าเราได้ทำอย่างเต็มกำลัง เปี่ยมด้วยความเลื่อมใสศรัทธา และทำทุกครั้งที่สหายของเรามาชักชวน เจ้าก็จะมีสหาย บริวาร และได้ยนทิพย์สมบัติที่มากกว่านี้หลายเท่านัก นี้เป็นเหตุผลเพียงข้อแรก ที่เราจึงกล่าวว่า ปิติของเราเป็นเพียงวารีที่มีอยู่กึ่งหนึ่งในภาชนะทองเท่านั้น
แล้วเหตุผลประการที่สองล่ะเจ้าคะ
ถ้าเราได้ชวนบุคคลอื่นบำเพ็ญบุญอย่างเต็มที่โดยไม่เกรงใจ โดยไม่กลัวว่าเขาจะไม่เข้าใจ เจ้าก็คงจะมีเพื่อนสหายบริวาร ผู้เป็นบริวารแห่งเรามากกว่านี้ บริวารผู้เป็นสหายแห่งเราในวิมานนี้มีเพียง500 มันน้อยเสียจนเราไม่พึงปรารถนาจะพาพวกเจ้าออกไปนอกวิมานให้เทพเทวีหรือเทวบุตรเจ้าองค์ไหนๆได้ยนสักเท่าไหร่ รู้เยี่ยงนี้ เราน่าจะชวนบุคคลอื่นบำเพ็ญบุญอย่างเต็มที่ ก็คงจะดี ความเก้อคงจะไม่ปรากฏแก่เราในเทวโลก ใจจริงถ้าเป็นไปได้ เราปรารถนาจะกลับไปบอกแก่หมู่ญาติในมนุษยโลกว่า จงบำเพ็ญบุญ ทำอย่างเต็มกำลัง อย่าทำเพียงตามกำลัง อย่าทำตามอารมณ์ และจงอย่าเพียงร่วมบุญ แต่จงเป็นยอดผู้นำบุญ ชวนบุคคลอื่นมาร่วมบำเพ็ญบุญด้วยอย่างเต็มที่ ความเก้อใดๆจะไม่เกิดขึ้น ความอาจหาญและความร่าเริงในเทวโลก จะได้เหมือนน้ำที่เต็มเปี่ยมล้นในสุวรรณภาชนะ แล้วคำว่าน่าจะ หรือคำว่ารู้เยี่ยงนี้ จะไม่บังเกิดมีขึ้น เมื่อมาอยู่ที่เทวโลกนี้เลย